Yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะครับลูกค้าเป็นรุ่น GPX DRONE 150 นะครับผมนะคันนี้รถเดิมๆเลยครับลูกค้าจากโรงงานเลยชุดสีนะเป็นสี Midnight Blue นะครับผมเป็นสี Midnight Blue นะคอนโซลดำๆครับลูกค้าสวยๆเลยนะครับตัดด้วยสีเงินบรอนซ์สวยๆแบบนี้นะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมชุดสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับผม ไฟหน้า LED นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้านะคันนี้นะเป็นตัว4จังหวะ4วาล์วนะครับลูกค้านะเป็นตัว4จังหวะ4วาล์วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยเจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียง 11,000 โลเพียงเท่านั้นเองนะครับเป็นระบบกุญแจ keyless มาให้แล้วนะเครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผมระบบไฟติดครบนะทางร้านตรวจเช็คให้ service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะลูกค้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะ ประมาณนี้เลยนะครับบิดติดมือมากๆเลยนะครับนะหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ